สวัสดีครับวันนี้อเลิฟบอนไซนะครับวันนี้จะรวบรวมไม้เกือบทุกชนิดนะครับที่สามารถเอามาทำบอนไซได้นะครับมาเริ่มกันที่ตะโกต้นนี้เลยนะครับบอนไซตะโกนะครับหรือไม้ประจำชาติของไทยเรานะครับบอนไซประจำชาติของไทยเรานะครับเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับนี่ชนิดแรกนะครับ มาดูชนิดที่สองนะครับเป็น The King of Bonsai นะครับนั่นคือเทียนทะเลนั่นเองนะครับเป็นไม้ที่นิยม ทั้งในไทยและก็ต่างชาตินะครับนิยมมากๆนะครับเทียนทะเลทุกแบบทุกสายพันธุ์นะครับเอามาทำได้หมดนะครับแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเมืองไทยเราก็สวนป่าตองนี้เยอะมากนะครับ อีกไม้ชนิดหนึ่งนะครับชนิดที่สามนั่นก็คือมะขามนั่นเองนะครับเป็นที่นิยมมาตลอดกาลนะครับอมตะนิรันดร์กาลนะครับ สร้างได้สวยงามอยู่ตลอดนะครับไม้ที่นิยมมากนะครับมาดูชนิดที่สี่นะครับนั่นก็คือบอนไซโมกนั่นเองนะครับโอ้โหโมกนี้ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับหลายปีหลายสิบปีนะครับ ก็นิยมไม่มีหยุดไม่มีแผ่วเลยนะครับเป็นที่นิยมมากๆนะครับด้วยเอกลักษณ์ใบเล็กดอกสวยนะครับ มาดูชนิดที่ห้านะครับก็นิยมมาตลอดเหมือนกันนะครับบอนไซหมากเล็กหมากน้อยหรือมั่งคั่งนั่นเองนะครับเป็นที่นิยมของไทยเรามานานมากนะครับนิยมเอามาสร้างเป็นบอนไซนะครับเนื่องจากเขามีใบที่สวยงามนะครับ มาดูชนิดต่อไปนะครับชนิดที่ห้านั่นก็คือบอนไซเพมหน้านั่นเองนะครับเป็นไม้ที่นิยมมาตลอดนะครับเป็นไม้ต่างประเทศนะครับไม้ไต้หวันแต่ว่าคนไทยเรานิยมเอามาทำนะครับก็ทำออกมาได้สวยงามอลังการนะครับ ก็มีเดี๋ยวนี้ก็เอามาเสียบตอไทยนะครับอย่างทางอินโดนะครับต้นนี้ก็ของอินโดก็ทำได้สวยงามเหมือนกันนะครับบอนไซเพมหน้าไต้หวันนะครับ ครับมาดูชนิดต่อไปนะครับชนิดที่หกนะครับนั่นก็คือต้นบอนไซเชอรี่แคระนั่นเองนะครับ ดอกเขานี่สวยมากนะครับแล้วใบเขาก็เล็กมากนะครับนิยมเอามาทำบอนไซมากๆนะครับแล้วก็เขาก็ทำออกมาแล้วมันก็สวยงามนะครับก็ได้เป็นที่นิยมต้องมีติดสวนไว้เหมือนกันนะครับนี่บอนไซเชอรี่แคระนะครับมาดูชนิดที่เจ็ดกันครับ ก็มีหลากหลายเยอะแยะมากนะครับบอนไซเฟื่องฟ้าบอนไซสาวิตรีนะครับสวยงามอลังการนะครับด้วยสายดอกนี้ไม่ควรพลาดนะครับก็ต้องมีติดสวนเหมือนกันนะครับบอนไซเฟื่องฟ้านะครับต้นนี้ก็นิยมเอามาทำบอนไซอย่างมากนะครับโอ้สวยงามนะครับก็ลองมาทำดูครับบอนไซชนิดที่แปดนะครับก็คือบอนไซมะขามเทศนะครับด่างไม่ด่างก็สามารถทำได้หมดนะครับแต่ด่างใบเขาจะสวยงามมากนะครับมาดูชนิดที่เก้านะครับนั่นก็คือบอนไซโพนะครับอยู่คู่บ้านคู่เมืองเรามา นานมากเหมือนกันนะครับเอามาทำบอนไซได้สวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่นะครับสามารถทำได้ หมดเลยนะครับ สวยงามนะครับบอนไซโพมาดูชนิดที่เก้านั่นครับนั่นก็คือมะนาวเทศนะครับ นี่คือมะนาวเทศทางมาเลเซียนะครับ เอามาให้ดูนะครับว่ามันทำบอนไซได้สวยงามขนาดนี้นะครับ ด้วยเอกลักษณ์ของเขานะครับ ที่มีเม็ดเวลาติดลูกมันจะดกมากนะครับ ก็เอามาทำบอนไซได้เหมือนกันนะครับ มาดูชนิดที่สิบนะครับ นั่นก็คือต้นบาซิเลียนนะครับ ก็เป็นที่นิยมมากๆนะครับ ในไทยเราก็อาจจะยังไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ก็คือบาซิเลียนนะครับ แต่ว่าทาง มาเลเซียทางเขานิยมทำมากนะครับ ผิวเขาสวยดีนะครับ ทางอินโดก็มีนะครับ ก็เป็นบอนไซที่สวยงามโดดเด่นเหมือนกันนะครับ เหมือนต้นเสม็ดบ้านเราเลยนะครับ แต่ละต้น สีของเขาเหมือนมากนะครับ นี่ก็ทำบอนไซได้เหมือนกัน มาดูชนิดที่สิบเอ็ดนะครับ นั่นก็คือส้มกิ๊กนะครับ นี่เหมือนมะนาวนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ มันเป็นส้มกิ๊กนะครับ เป็นที่นิยมมากๆนะครับ มาดูชนิดที่สิบสองนะครับ นี่สนทรายนะครับ โอ้โห ทางใต้เรานี้ทำสวยๆหลายสวนนะครับ เป็นที่นิยม เอามาสร้างเป็นบอนไซก็สวยงามอลังการเหมือนกันนะครับ บอนไซสนทราย มาดูชนิดที่สิบสามนะครับ นั่นก็คือจูนิเปอร์นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นไต้หวันหรือของญี่ปุ่นนะครับ เอามาทำบอนไซได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเขาทำออกมาแล้วมันสวยงามนะครับ ดูเป็นสากลนะครับ ก็เป็นที่นิยมนะครับ วัตถุดิบเขาเยอะ
นิยมไปแพร่หลายทั่วโลกนะครับ
มาดูชนิดที่สิบสี่นะครับ นั่นก็คือสนปฏิพัฒน์นั่นเองนะครับ เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ ในเมืองไทยเราไม่ว่าจะเป็นต้นของเขาเอง หรือว่ารากของเขาเองสามารถเอามาทำบอนไซได้หมดนะครับ นี่ก็คือสุดยอดการสร้างบอนไซของเมืองไทยแล้วครับ สนปฏิพัฒน์มาดูชนิดที่สิบห้านะครับ นั่นก็คือต้นหูลิงนั่นเองนะครับ ต้นนี้ก็เป็นที่นิยมเอามาทำบอนไซเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไม่แพร่หลายเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ใบเขาสวยงามเหมือนกันนะครับ ใบเขียวสวยงามนะครับ นี่ก็อยู่ที่ภาคใต้นะครับ ก็ นิยมเอามาทำบอนไซเหมือนกันนะครับมาดูชนิดที่สิบหกนะครับ นั่นก็คือต้นข้าวตอกพระร่วงนะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือใบสวยงามนะครับ ก็นิยมเอามาทำบอนไซเหมือนกันนะครับ ก็มีเยอะมากนะครับในเมืองไทยเรานะครับ มาดูชนิดที่สิบเจ็ดนะครับ นั่นก็คือไทรนั่นเองนะครับ ต้นไทรก็นิยมไปทั่วโลกเหมือนกันนะครับแถบเอเชียเราก็เยอะนะครับ ต้นไทร มาดูชนิดที่สิบแปดนะครับ นั่นก็คือต้นข่อยนะครับ บอนไซบ้านเรานี้เยอะมากนะครับ บอนไซข่อย แต่ว่าทำสวยๆยังไม่มีเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นข่อยของอินโดนะครับ ที่ผมไปดูงานที่อินโดมาก็เอามาให้ชมนะครับบอนไซข่อยนี่มันทำบอนไซได้อลังการงานสร้างเหมือนกันนะครับ นี่คือบอนไซข่อยนะครับ นิยมเอามาทำบอนไซเหมือนกันนะครับ มาดูชนิดที่สิบเก้านะครับ นั่นก็คือบอนไซปอนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ในเมืองไทยเรานะครับ ใบใหญ่นะครับ ตอนแรกแต่พอทำเป็นบอนไซก็ใบเขาเหลือนิดเดียวนะครับ นี่ก็กำลังได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ ก็เร็วด้วยนะครับ ก็ลองเอามาทำดูนะครับ บอนไซปอ มาดูชนิดที่ ยี่สิบ นะครับ นั่นก็คือบอนไซมะเฟืองนะครับโอ้ได้หมดนะครับ ทั้งบอนไซมะเฟืองไทยมะเฟืองเวียดนามนะครับ สามารถเอามาทำเป็นบอนไซได้หมดเลยนะครับเขาเวลาติดลูกก็สวยงามนะครับ ลูกจะห้อยระยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เอามาให้ดูนะครับว่าสามารถทำเป็นบอนไซได้สวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับ บอนไซมะเฟืองนะครับกำลังเป็นที่นิยมก็นิยมมานานแล้วนะครับ ชนิดที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นั่นก็คือบอนไซสนทะเลนั่นเองนะครับโอ้โหใครสร้างจบนี้สุดยอดอลังการจริงนะครับ ยิ่งทางระยองนี้มีแต่เทพๆทั้งนั้นครับ นี่คือสนทะเลนะครับ สามารถเอามาทำบอนไซได้ มาดูชนิดที่ ยี่สิบสอง นะครับ นั่นก็คือฝรั่งนั่นเองนะครับ ฝรั่งขี้นก ฝรั่งหนู ฝรั่งอะไรเอามาทำบอนไซได้หมดนะครับ ขอให้เอามาทำนี่ก็คือตัวอย่างที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ ต้นนี้ก็สวยงามนะครับของป่าตอกก็เป็นที่นิยมนะครับ มาดูชนิดที่ ยี่สิบสาม นะครับ นี่ก็นิยมมากๆนะครับ น่าจะมีเกือบทุกสวนก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือบอนไซเข็มนะครับ แต่จะสร้างเป็นสวยๆนี่ต้องใช้เวลานานมากนะครับ เป็นที่นิยมนะครับ สามารถสร้างได้หมดนะครับ เข็มเหลืองเข็มแดงเข็มขาวเข็มอ่า อะไรที่เป็นเข็มนะครับ สร้างได้หมดเลยนะครับ ก็ลองเอามาสร้างกันดูนะครับ นี่สามารถทำบอนไซได้สวยงามอลังการมากครับ ชนิดที่ ยี่สิบสี่ นะครับ นั่นก็คือไทรใบกลมนั่นเองนะครับ สามารถทำบอนไซได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำได้สวยงามอลังการด้วยนะครับ บอนไซไทรใบกลมนะครับ สวยงาม มาดูชนิดที่ ยี่สิบห้า นะครับ นั่นก็คือต้นมะแสงนะครับ มะแสงก็จะคล้ายๆมะสังนะครับ ก็เป็นที่นิยมเอามาสร้างเป็นบอนไซเหมือนกันนะครับ เพราะใบเขาเล็กนะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นแพร่หลายนะครับ ยังไม่เห็นแพร่หลาย ก็เอาทำบอนไซได้เหมือนกันนะครับ บอนไซมะแสงนะครับ มาดูชนิดที่ ยี่สิบหก นะครับ นั่นก็คือมะสังนั่นเองนะครับ โอ้ต้นนี้ต้องบอกว่ามะสังนี้เป็นที่นิยมมากนะครับ นิยมมานานแล้วนะครับสำหรับวงการบอนไซเรานะครับทำบอนไซได้สวยงามนะครับ มาดูชนิดที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ นั่นก็คือต้นเอมจีนนั่นเองนะครับ ต้นนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับ เอามาทำบอนไซได้สวยงามนะครับ เพราะว่าใบเขาเล็กนะครับ แล้วกิ่งก็เหนียวด้วยนะครับ บอนไซเอมจีนนะครับทำบอนไซได้สวยงามนะครับ ลองเอามาทำดูนะครับ ชนิดที่ ยี่สิบแปด นะครับ นั่นก็คือต้นชาฮกเกี้ยนนะครับ ไม้ริมรั้ว แต่ว่าเอามาสร้างเป็นบอนไซแล้วมันสวยงามอลังการนะครับ สามารถทำบอนไซได้เหมือนกันนะครับ เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ บอนไซชาฮกเกี้ยนนะครับ ชนิดที่ ยี่สิบเก้า นะครับ นั่นก็คือต้นหนามพรมนั่นเองนะครับ ไม้จากริมถนนนะครับ ไม้จากป่านะครับ ก็สามารถสร้างเป็นบอนไซได้สวยงามนะครับ นิยมมากๆนะครับ นิยมมากๆเอามาทำเป็นบอนไซเพราะว่าดอกเขาสวยนะครับ ดอกเขาหอมนะครับ นี่มีดอกนะครับ ถ้าสมบูรณ์นี่ครับ สามารถเอาบอนทำบอนไซได้เหมือนกันนะครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ทำได้หมดเลยนะครับ บอนไซหนามพรมนี่ไปขุดได้เลยนะครับ ไม่ต้องลงทุนมากนะครับ ต้องขุดในที่ของตัวเองนะครับ มาดูชนิดที่สามสิบนะครับนั่นก็คือต้นไกลนั่นเองนะครับต้นไกลก็เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับยิ่งมีไกลใบแดงไกลภูเขาไกลอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเอามาทำบอนไซได้หมดนะครับถึงจะเห็นใบใหญ่ๆแต่ว่าสร้างเป็นบอนไซแล้วก็ใบเล็กได้นะครับนิยมมากๆนะครับชนิดที่สามสิบเอ็ดนั่นก็คือต้นมะนาวเทศนั่นเองนะครับโอ้โหเป็นที่นิยมมากๆนะครับยิ่งแต่ก่อนนี้ราคาสูงมากนะครับมะนาวเทศนะครับทำบอนไซได้เหมือนกันนะครับชนิดที่สามสิบสองนะครับนั่นก็คือต้นเชอร์รี่นะครับเชอร์รี่สเปนเชอร์รี่ไทยทำได้หมดนะครับด้วยเขาเวลาออกดอกเสร็จแล้วก็จะติดลูกนะครับชนิดที่สามสิบสามนะครับนั่นก็คือต้นพุทธผานะครับหรือพุทธป่าอะไรได้หมดเลยนะครับนี่ทำบอนไซได้สวยงามเหมือนกันนะครับแต่ก่อนนี้พากันนิยมมากนะครับเมืองไทยเราตอนนี้ก็ยังนิยมอยู่นะครับชนิดที่สามสิบสี่ก็คือสนของญี่ปุ่นนะครับพวกคิมปากุฮิโนกิอะไรได้หมดนะครับชนิดที่สามสิบห้านั่นก็คือไทรจีนนั่นเองนะครับก็เป็นไม้ยุคแรกๆของเมืองไทยเลยนะครับไทรจีนด้วยรากละลายนะครับเอามาทำบอนไซได้สวยงามนะครับชนิดที่สามสิบหกนะครับก็คือไม้ดำนะครับก็คือลำบิดนั่นเองนะครับก็สามารถเอามาทำบอนไซได้เหมือนกันนะครับเป็นที่นิยมอย่างมากทั้งในไทยและก็ต่างประเทศนะครับที่มาเลเซียนะครับอย่างต้นที่เห็นก็เป็นของมาเลเซียนะครับเป็นที่นิยมมากๆนะครับลำบิดคล้ายๆตะโกนะครับเป็นตระกูลเดียวกันชนิดที่สามสิบเจ็ดนะครับนั่นก็คือหลินซามนะครับใบเล็กใบกลางใบใหญ่ทำได้หมดนะครับเป็นที่นิยมมากๆนะครับด้วยราคาไม่สูงมากนะครับก็นิยมเอามาทำบอนไซนะครับบอนไซหลินซามนะครับที่สามสิบแปดนะครับนั่นก็คือมะม่วงหาวมะนาวโหนั่นเองนะครับใครจะไปเชื่อว่าทำบอนไซได้เหมือนกันนะครับชนิดที่สามสิบเก้านะครับนั่นก็คือต้นมันเบอรี่หรือต้นหมอนบ้านเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็ของพี่วิท่าม่วงนะครับก็เอามาทำเป็นบอนไซได้สวยงามเหมือนกันนะครับเป็นที่นิยมมากๆชนิดที่สี่สิบนะครับต้นช้อนเงินช้อนทองเรานั่นเองนะครับก็สร้างบอนไซได้สวยงามเหมือนกันนะครับเป็นที่นิยมมาอย่างยาวนานนะครับ ชนิดที่สี่สิบเอ็ดบอนไซชบานั่นเองนะครับชบาต้นเล็กต้นใหญ่ทำบอนไซได้หมดเลยนะครับเป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับ บอนไซชบาชนิดที่สี่สิบสองนะครับบวยน้ำนะครับเป็นที่นิยมมากชนิดที่สี่สิบสามนะครับไซชวนชมนั่นเองนะครับนี่ก็ยังไม่แพร่หลายนะครับแต่ว่าสวยงามมากนะครับที่สวนอาจารย์ตั้มโคราชนี่เยอะมากชนิดที่สี่สิบสี่บอนไซเบี้ยเศรษฐีนะครับโดยบอกว่าเขาเป็นไม้อวบน้ำนะครับก็เป็นที่นิยมเอามาทำบอนไซเหมือนกันนะครับมันขยายพันธุ์ได้ง่ายครับแค่ตัดแล้ววางครับก็เกิดแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็โตค่อนข้างช้าเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นที่นิยมเอามาทำเป็นบอนไซนะครับบอนไซเบี้ยเศรษฐีชนิดที่สี่สิบห้านั่นก็คือเกล็ดปลาหมอนะครับมีสวยๆเยอะนะครับเกล็ดปลาหมอในเมืองไทยเรานะครับก็สามารถสร้างบอนไซได้สวยงามเช่นกันนะครับชนิดที่สี่สิบหกนะครับนี่ก็สามารถทำเป็นไม้มงคลได้นะครับบอนไซกล้วยนะครับบอนไซกล้วยหอมทองนั่นเองนะครับก็ทำให้ติดลูกได้นะครับก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับบอนไซกล้วยชนิดที่สี่สิบเจ็ดนะครับนั่นก็คือไซไทเกอร์นั่นเองนะครับไม้ริมรั้วที่เอาไปประดับตาม หน้าหมู่บ้านนะครับ นี่คือไทรไทเกอร์ ก็เอามาสร้างเป็นบอนไซได้สวยงามเช่นกันนะครับ เป็นที่นิยมแพร่หลายเหมือนกันนะครับ บอนไซไทรไทเกอร์ ชนิดที่ สี่สิบแปด นะครับ นั่นก็คือต้นหว้านะครับ บอนไซหว้านะครับ หว้าน้ำโขงหรือว่าอะไรก็เอามาทำเป็นบอนไซได้นะครับ นี่มาดูครับ ก็เก่าแก่สวยงามนะครับ นิยมเอามาทำบอนไซเหมือนกันครับ ชนิดที่ สี่สิบเก้า นะครับ นั่นก็คือบอนไซมะเดื่อนั่นเองนะครับทำบอนไซได้สวยงามอลังการเหมือนกันนะครับ มีหลายสวนเลยนะครับ บอนไซชนิดที่ ห้าสิบ นะครับ นั่นก็คือสนใบพายนั่นเองนิยมเอามาสร้างเป็นบอนไซนะครับ บอนไซสนใบพาย ห้าสิบเอ็ด นะครับ หมากเมเปิ้ลนะครับ นิยมมาก ห้าสิบสอง นะครับ ต้นอรพิมนะครับ ห้าสิบสาม นะครับ ต้นกำลังวัวเถลิงนะครับ ห้าสิบสี่ บอนไซติ้วนั่นเองนะครับ ใครมีต้นอะไรก็พิมพ์เข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ ที่นิยมเอามาทำบอนไซนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ